เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านนะครับผมเลิกงามยามดีครับในการเล่นแคมเปญใหม่นะครับ จากแคมเปญที่แล้วที่ผมเล่น ชิมัสึไปนะครับแล้ว คือผมไม่เคยเล่นไงแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องบริหารยังไงนะฮะก็เลยทำอะไรโง่ๆไปทำอะไรผิดพลาดไปเยอะสร้างนู่นสร้างนี่มั่วหมดเลยนะครับ ผมก็เกิดความไม่พอใจครับคือแล้วก็ อยากจะเล่นใหม่นะฮะเอาจริงคือผมไม่พอใจเลยแหละคือผมรู้เลยว่าทำอะไรไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยครับก็คือคนมันไม่เคยเล่นนะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่นใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นการแก้ตัวแล้วก็ แคมเปญรอบนี้จะเป็นแคมเปญที่เล่นยาวมากเพราะว่าผมจะเล่นแบบลองเลยฮะก็คือเล่นแบบยึดทั้งเกาะยึด ทั้งประเทศเลยนะฮะ ก็จะเล่นชิมัสึเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะว่า ด้วยครั้งที่แล้วที่เล่นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราชอบในตัวของแคว้นนี้นะฮะ จัดไป เช่นเดิมนะฮะชิมัสึนะฮะ แล้วก็ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเล่นเป็น short campaign นะฮะซึ่ง short campaign เนี่ย แค่ยึดเมือง โตเกียวนะฮะแล้วก็เมืองหลักแล้วก็เมืองย่อยอีก25เมืองนะฮะ ก็คือจบนะฮะตามไอ้นี่ตามแคมเปญเขานะแต่ว่าครั้งนี้ผมจะเล่นแบบ domination นะครับก็คือยึดทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ทั้งหมดก็เกือบทั้งหมดอะ60เมืองอะฮะ ว่าไหม โอเคกับชิมัสึนะฮะ จะไป ในการเล่นแคมเปญครั้งนี้ครับผมจะใช้ระยะเวลาเล่นค่อนข้างนานนะฮะแล้วก็จะระวังในทุกๆ turn นะฮะเนื่องจากว่าผมเข้าใจแล้วนะฮะว่าในทุกๆ turn เนี่ย มันมีความหมายความสำคัญนะฮะ
1545.
ผมข้ามไปเลยเนาะอันนี้
This. We are the Shimazu.
โอเคฮะ Call to arm โอเค
If our daimyo is to become shogun, military ruler of all Japan, we must defeat the current shogunate, the Ashikaga clan,
นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย
capturing and holding the capital of Kyoto for 4
รู้แล้วนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะต้อง อัพเมืองเป็นเลเวล2คุณผู้ชมครับคือผมจะต้องใช้เวลาในการ ทำความเข้าใจอีกเยอะเลยนะฮะ ซึ่ง ผม เข้าใจว่ามันอาจจะน่าเบื่อได้แต่คืออยากให้คุณผู้ชมเข้าใจนะคือผมเดี๋ยวผมจะพยายามตัด คลิปวิดีโอที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ค่อยมีความสนุกออกด้วยนะฮะไม่เป็นไร อันนี้คือท่าเรือนะครับ นะฮะ ท่าเรือใช้ฟู้ดไหมไม่ใช้ฮะ อัพท่าเรือก่อนอย่างแรกเลยฮะแล้วก็อัพฟาร์ม เพื่อเอาข้าวนะฮะเพราะว่าข้าวตอนนี้มันไม่ได้บวกนะฮะ สร้างถนนนะแล้วก็ขอกองกำลังเพิ่ม1กอง ซึ่งเป็นพลธนู1กองนะฮะโอเคฮะ ตอนนี้เรามีอยู่แค่เมืองเดียวนะฮะเมืองเดียวเลยแล้วก็มี ฮิโกะ1เมืองซึ่งจริงๆแล้วผมควรจะไปยึดนะฮะ โอซุมินี่แหละ <laughs> ขอดูสักครู่นะครับว่าตอนนี้ผมมี <laughs> มาถึงก็มีศัตรูเลยเหรอ อิโตะนะฮะศัตรูอิโตะอยู่ข้างๆเรานี่เองโอเคครับเราสามารถจัดการได้เลยนะฮะ โอเคฮะแล้วก็ผมจะทำการโจมตีเมืองนี้เลยนะครับทันทีจัดไป เอาละคุณผู้ชมเริ่มการโจมตีปราสาทแรกเลยครับผม ปราสาทของแล้วลืม <laughs> โอเคในการ ผมจะให้ธนูเนี่ยอยู่ด้านหน้าแบบนี้ถูกแล้วนะฮะแล้วก็ โอเคฮะ ผมได้เรียนรู้แล้วนะฮะว่าตัวของแม่ทัพเนี่ยนะฮะตัวของแม่ทัพเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์ในการ ไม่ควรฮะไม่ควรจะเอาไป โจมตีใดๆทั้งสิ้นนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าแม่ทัพตายเนี่ย ฝันกำลังใจของทหารเราเนี่ยจะลดน้อยลงนะฮะ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีกับเรานะฮะ โอเคฮะมีกำลังเสริมมาตรงนู้นนะครับ ผมขอจัดการกำลังเสริมก่อนนะครับตอนนี้ เอาละจัดตอนนี้กำลังจัดการกำลังเสริมอยู่นะฮะ ฝั่งนู้นมีธนูอยู่1กองเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมสามารถเอากองนี้ไปจัดการได้เลย โอเคครับมาเรียบร้อยครับ จากนั้นผมจะ ทำการให้ ตัวของพลธนูเนี่ยฮะตั้งการ์ดนะฮะไม่ตั้งการ์ดตั้งแถวฮะตั้งแถว โอ้โห มันลอบโจมตีม้า <laughs> ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ม้าตายเป็นเบือเลย อ๋อนี่มันม้าเขาครับไม่ใช่ม้าเรา
Our general is in grave danger, my lord!
เอาละครับคุณผู้ชม ปีนสิครับรออะไร ไม่ยากครับคุณผู้ชมไม่ยากครับ ปีนครับปีน
Our men are running from the battlefield! A shameful display! My lord! A glorious victory will soon be yours! The men are fatigued, my lord, and some must rest.
<clears throat> ไปครับ ไปครับ ไม่ยากครับคุณผู้ชมครับไม่ยาก เรียบร้อยครับผมยึดได้ครับสบายสบาย เสียไพ่พลไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมในศึกแรกนี้ เอาละและนี่ก็เป็นการประเดิมนะครับ จากนั้นเพื่อความ มันจะตามตีได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ฮะไม่ได้ โอเคฮะเราก็ไม่มีอะไรต้องซ่อมแซมนะครับเนื่องจากว่า มันไม่มีอะไรเสียนะฮะ อิโตะเนี่ยมันมีแค่ ตรงนี้กับตรงนี้เท่านั้นนะฮะก็คืออีกแค่เมืองเดียวคือเมืองนี้นะครับเมืองนี้ก็คือเมืองฮิวกะนะฮะฮิวกะนี่เป็นเมืองสงบมากครับผมจำได้ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะต้องเริ่มสร้าง พระก่อนเลยนะเพื่อความ ไม่ประมาทนะครับแล้วก็ จากประสบการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะผมได้เรียนรู้มาว่า แม่ทัพเนี่ยนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะที่จะต้องไปอัพสาย warrior นะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ฮะไม่จำเป็นจะต้องไปอัพสายฝั่งนี้นะฮะเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอาแม่ทัพไปบู๊อยู่แล้วนะฮะ เราควรจะมาอัพฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้มาเลยนะฮะหรือจะ ยังไงก็ได้ฮะแต่ควรจะเป็นฝั่งนี้ฮะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าจะมีอะไรให้น่าติดตามนะฮะ
Ideal for
โอเค นี่ก็ยังสร้างอยู่นะครับ เมืองเนี่ยมันมี buff พิเศษก็คือ buff ของ blacksmith นะฮะ ซึ่ง buff ของ blacksmith เนี่ยมันจะเพิ่ม armor นะฮะกับ attack นะฮะ weapon นะครับกับ armor ก็คือเกราะกับอาวุธนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องสร้างพวกซามูไรไว้นะฮะ ควรจะต้องสร้างพวกซามูไรไว้ ส่วน อันนี้นะฮะ มีท่าเรือนะฮะ อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ข้าวนะฮะ ประชาชนก็มีความสุขดีนะครับผม อันนี้คือ ภาษีนะฮะ ไม่เป็นไรเราโอเคอยู่ เราก็ต้องสร้างตัวยุ้งฉางก่อนนะฮะ ตัวข้าวนะฮะ มี เหลืออยู่นิดนึงนะฮะ ควรจะสร้างธนูไว้ 500 นี่สร้างตัว นี้ไม่ได้ไหม ไม่ 600 เลยเหรอ <laughs> แพงจุงเบยเฮ้ย โอเค เอาเป็นหอกหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็เป็นหอกเหมือนกันโอเคฮะ รอสร้างเรือมายึดตรงนี้ฮะ ผม ได้ประสบการณ์มาแล้วนะฮะ นี่ฮะ เราต้องสร้างเรือมายึดแถบๆนี้ให้ได้ก่อนนะ เราจะค่อยๆไปนะฮะคุณผู้ชม นะครับ ใน part นี้เนี่ยก็จะมีแค่ก็จะแค่ยึด เป็นการเริ่มต้นก่อนนะครับ ยึดหนึ่งเมืองนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปนะ ค่อยๆดำเนินการไป ส่วนอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นการ trade อยู่ แล้วก็เลยเห็นเมืองเขานะฮะ ใช่ไหม นี่ฮะ trade สักการะ สักการะคืออะไร ใช่ฮะ สักการะคือเมืองนี้นะฮะ นี่สักการะคือแคว้นนี้ เราก็เลยเห็นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงเนี่ยคือการส่งออกนะฮะ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงเนี่ยคือการนำเข้านะฮะ ส่วนลูกศรสีเขียวนะฮะ คือการส่งออก โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ part แรกนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คือมาเปิดหัวก่อนนะฮะ ว่าจะทำการค่อยๆเล่นนะ เล่นอย่างช้าๆนะฮะ เพราะว่าเป็นการเล่นแบบ long campaign นะฮะ ก็คือ ยึดทั้งประเทศเลยฮะ ทั้งประเทศเลย ผมไม่รู้นะว่าผมจะสามารถที่จะทำได้ไหม แต่ผมจะพยายามนะครับผม ยังไงนะฮะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม แล้วก็ติดตามกันด้วย มีทริคอะไรนะครับ ช่วยบอกผมด้วยนะครับผม ว่าผมทำอะไร ควรจะทำอย่างนั้น ควรจะทำอย่างนี้ บอกผมได้นะครับ ผมยินดีรับฟังนะฮะ แล้วก็ผมรอคอยในการคุยกับ ผู้ชมด้วยนะฮะผม ก็อยากจะทราบนะฮะว่าความคิดเห็นของคนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วก็นะครับ สวัสดีครับ